พี่น้องคะวิถีลูกอีสานมื้อนี้ขอนำเสนอ ดูแนวแปลกอยู่ทุ่งนาค่ะพี่น้องคะแต่ก่อนอื่นสิพามาเบิ่งบรรยากาศก่อนค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะอยู่สวนยางทุ่งนาก็สิเลี้ยงไก่เลี้ยงกามีเล้าไก่พร้อมค่ะพี่น้องคะเพราะว่าไก่ถ้าเลี้ยงอยู่สวนยาง เขาก็สิคุ้ยเขี่ยหาอ่าแนวอยู่แนวกินมีหนอนมีแมงกินหลายค่ะพี่น้องคะเขาสิอุดมสมบูรณ์แล้วก็สิเลี้ยงง่ายค่ะพี่น้องคะเลี้ยงง่ายกว่าอยู่บ้านค่ะพี่น้องคะเป็นเลี้ยงแบบอ่าให้เขาอยู่ในเล้าแล้วก็ปล่อยค่ะพี่น้องคะปล่อยเขาออกมาหากินตามธรรมชาติค่ะพี่น้องคะไก่ก็สิอ้วนสิอารมณ์ดีค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งกระท่อมสวนยางค่ะพี่น้องคะที่มาเอ่อนอนในช่วงปีใหม่ค่ะพี่น้องคะนี่บรรยากาศก็สิน่าอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะอากาศดีดีค่ะพี่น้องคะอากาศเย็นยามคืนก็แล้วก็สิร่มรื่นค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็สิเป็นสระน้ำค่ะพี่น้องคะซึ่งเลี้ยงปลาหลายชนิดค่ะพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นปลาหมอปลาช่อนอ่าปลานิลนะคะพี่น้องคะแล้วก็อันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆดวงอาทิตย์บ่ทันขึ้นค่ะพี่น้องคะแล้วเบิ่งค่ะพี่น้องคะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอันนี้ก็คือเอ่อคุณพ่อเพิ่นตีอ่าไถแล้วก็ตีหว่านหว่านเป็นนาปังไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะนี่หว่านข้าวเฮ็ดนาปังค่ะพี่น้องคะนี่อันนี้เพิ่นหว่านไปแล้วค่ะพี่น้องคะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆค่ะพี่น้องคะนี่พระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นค่ะพี่น้องคะกำลังเริ่มขึ้นแบบสวยงามเลยค่ะพี่น้องคะบรรยากาศดีแฮงๆค่ะพี่น้องคะริมขอบสระเพิ่นก็สิปลูกต้นบักม่วงตะไคร้จั่งซี้ค่ะพี่น้องคะต้นบักหุ่งค่ะพี่น้องคะแล้วเบิ่งติล่ะพี่น้องบักหุ่งข่อย โอ้ยจะแม่นจ่อยจะแม่นลีบพี่น้องคะมันแห้งมันแล้งกะด้อค่ะภาคอีสานค่ะพี่น้อง โอ้ยแล้วเบิ่งขนาดอยู่ติดฮิมฮูสระนะคะพี่น้องคะยังเป็นได้ขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นกะเพราม่วงค่ะพี่น้องคะหอมกะด้อค่ะพี่น้องคะเหมือนกะเพราธรรมดานะคะพี่น้องคะแต่กะเพราม่วงมันสิเผ็ดร้อนแล้วก็คั่วใส่เอ่อพวกเนื้อพวกหยังก็สิแซ่บค่ะพี่น้องคะกลิ่นเขาสิออกหอมเผ็ดร้อนกว่ากะเพราปกติทั่วไปค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะหน้าตาก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะคุณพ่อเพิ่นก็สิปลูกไว้หมดซุอย่างซุแนวค่ะ ขอบสระค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็เป็นผักหอมเปรย์ค่ะพี่น้องคะอันนี้เพิ่นก็ปลูกไว้อีกค่ะพี่น้องคะอย่างละเล็กละน้อยค่ะพี่น้องคะพอได้เก็บอ่าใส่ลาบใส่ก้อย เป็นเครื่องเคียงเฮ็ดอาหารของชาวอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะก็สิปลูกไว้กินไว้ใช้ค่ะพี่น้องคะนี่ก็สิเป็นเอ่อ ผักขะแยงค่ะพี่น้องคะ เพิ่นเอามาปลูกใส่คุแตกไว้ค่ะพี่น้องคะ เป็นจั่งใดคะพี่น้องคะ วิถีอีสานค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นขบุกป่าค่ะพี่น้องคะ นี่แนวแปลกของเฮาที่สินำเสนอพี่น้อง มันเป็นอีขบุกป่าค่ะพี่น้องคะ ปีหนึ่งเขาสิเกิดเทื่อหนึ่ง อันนี้คือดอกของเขาค่ะพี่น้องคะ ยามนั้นเขาก็สิมีหน่อมีแหนงออกมาเป็นต้นเป็นหยังนะคะพี่น้องคะ แต่หน้าแล้งอากาศหนาวก็สิมีแค่ดอกค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นเม็ดที่ออกมาจากดอกนะคะพี่น้องคะ ไก่ก็สิมาจิกกินไปเรื่อยไปเปื่อยค่ะพี่น้องคะ นี่หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ถามว่ากินได้บ่ กินได้ค่ะ มันเป็นยาค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะ เพิ่นก็พากันกินไปแกงกินอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องให้รอให้เขาเกิดหน้าฝนพู้นล่ะค่ะ เขาสิเกิดเป็นต้นอ่อนต้นหยังมาหลายๆค่ะพี่น้องคะ ส่วนหน้าหนาวหน้าแล้งเขาก็สิออกเป็นดอกอย่างเดียวค่ะพี่น้องคะ ดอกก็สิงามงามพี่น้อง เป็นแท่งขึ้นประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ที่เห็นนะคะ ก็จะมีอยู่สองสามต้นนะคะ ในสวนยางค่ะพี่น้องคะ แต่โดดเด่นที่สุดก็คือต้นนี้ค่ะพี่น้องคะ อยากถ่ายให้พี่น้องเห็นชัดๆค่ะพี่น้องคะ มันงาม มันดูแปลกตาดีค่ะพี่น้อง